หุ้นไทยนะครับผ่าน หนึ่งพันสามร้อย จุดขึ้นมาได้แล้ว จะยืนได้หรือเปล่านะครับ ยืนได้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามจากคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดหรือโคบัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชบาสครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
จุดนี้จะหลุดอีกหรือเปล่าครับ หรือว่าจะไปต่อดี
ก็ต้องบอกว่าภาพในทางเทคนิคสำหรับตัวดัชนี SET Index ในรอบนี้นะครับ การที่ขึ้นมายืน หนึ่งพันสามร้อย จุดได้เนี่ย ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คือเป็นลักษณะ เอ่อ การกลับตัวรูปแบบ Double Bottom นะครับ ที่ผ่านมานะครับ การขึ้น เอ่อ ชุดเดียวในรอบนี้ถือว่ายังคงเป็นเชิงบวก ถ้านักลงทุนสังเกตนะครับ การขึ้นรอบเนี่ยเป็นการขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะ ที่ฐานบริเวณ หนึ่งสองสามศูนย์ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์เก้า นะครับ ขึ้นมาเกือบเกือบประมาณ แปดสิบ จุดนะครับ ขึ้นเป็นการขึ้นชุดเดียวนะครับแทบจะไม่เห็นการย่อตัวสลับ
อืม
มีการย่อตัวสลับบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบย่อย่อลึกมากนักนะครับ ก็ยังอยู่ในรอบของการขึ้น แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยืนระดับ หนึ่งพันสามร้อย ได้แล้วนะครับ คือดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าทิศทางต้องบอกว่าเป็นการตอกย้ำทิศทางเชิงบวกนะครับ คือการยืนระดับ หนึ่งพันสามร้อย ได้เนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตัวดัชนี SET Index ดังนั้นเนี่ยทำให้ upside ของตัว เอ่อดัชนี SET Index เนี่ยเปิดต่อนะครับตอนแรกเนี่ยเราเราวางไว้
อืมครับ
หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็เป็นด่านทดสอบพอทดสอบปุ๊บผ่านปุ๊บแล้วเนี่ยทำให้เอ่อแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอีกทีนึงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยคงเป็นเป้าหมายในภาพใหญ่นะครับ
อ๋อ
ระหว่างทางก็อาจจะมี หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามหกห้า นะครับ เป็นแนวต้านย่อยระหว่างทาง แต่ว่ารอบหลักเรา มองไปค่อนข้างไกลแล้วนะรอบนี้คือหนึ่งพันสี่ร้อย
อืมครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวดัชนี SET Index รอบนี้ผมว่า ไปได้ต่อครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เห็นการเปิด gap ทิ้งไว้หน่อยๆด้วยนะ ที่บริเวณ หนึ่งสามสาม หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสาม จุดนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็มีลุ้นเป็น
ครับ
runaway gap นะครับ แต่ว่าถามว่าย่อปิดได้ไหมย่อปิดได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรายังให้มุมมองเชิงบวกต่อ ดัชนี SET Index ในช่วงนี้นะครับ
ครับอืม
ครับอ่ามองดัชนีจะไปตัวอ่าปรับตัวขึ้นไปต่อครับผมงั้นโค้ชบัสมีหุ้นตัวไหนที่มาแนะนำนักลงทุนวันนี้ครับ
ผมก็แนะนำสองตัวนะสำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่ตัวแรกเนี่ยย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือแบงก์ KBank นะครับ KBank KBank เนี่ยวันนี้ย่อตัวลงมาแตะโลเดิมนะครับทิศทางหลักยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
อืม
คือย่อตัวลงมาเรามองว่าเป็นจังหวะซื้อด้วยซ้ำนะครับ เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดีนะครับ ล่าสุดแตะโลเดิมไปแล้วที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบใครที่ไม่มีเนี่ยสำหรับตัวกลุ่มแบงค์เนี่ย KBank ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ การเข้าเทรดบริเวณแถวนี้ผมว่าทำได้นะครับ
อืม
ก็มีลุ้นการฟื้นตัวกลับนะเพื่อกลับไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ทำไฮใหม่ที่ หนึ่ ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับทิศทางในภาพโดยรวมเนี่ยยังคงเป็นเชิงบวกการย่อตัวลงมามองว่า เป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที เอฟ จี นะครับ ที เอฟ จี เนี่ยราคา อยู่ในรอบของการฟื้นตัวนะครับมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นต่อเมื่อวานนี้ทำรูปแบบเป็น hammer นะครับวันนี้ก็ hammer ต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เป็น hammer สองแท่งต่อกันนะครับทางเทคนิคก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวย อยู่ในช่วงระหว่างทางของการฟื้นตัวนะครับตามรอบมีโอกาสที่ได้เห็นการ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะเพื่อไปทดสอบแนวต้าน high เดิมคือ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้าเต็มรอบเนี่ยเรามองไปที่แถวบริเวณแนวต้าน หก บาทเป็นด่านสำคัญนะครับ
ครับอืม
ครับครับโค้ชบาสครับผมถาม อี เอ หน่อยครับวันนี้เห็นราคาขึ้นมาวัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเนี้ยมีโอกาสไปต่อหรือว่าต้องควรระวังแล้วครับ
ตามรอบมีโอกาสไปต่อครับเราตั้งแต่ อี เอ break สามบาทได้ขึ้นมาเนี่ย upside มันเปิดแล้วพอวันเนี้ย เอ่อ break break ภาพใหญ่นะครับที่ สามจุด สี่ศูนย์ นะครับ break ต่อดังนั้นเนี่ยผมว่า
อื มครับ
upside เนี่ยสำหรับตัว อี เอ เนี่ยเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเปิดใน
ครับ
อืม
รอบใหญ่ด้วย
อ่า
นะครับทรงอย่างนี้เนี่ยตามตามโมเมนตัมแล้วเนี่ย
ครับผม
โอกาสการปรับตัวขึ้นต่อยังมีค่อนข้างสูงนะครับมีมีโอกาสกลับไปยืนสี่บาท
อืม
นะครับก็กำลังกลับตัวในรอบในรอบใหญ่เลยสำหรับตัว อี เอ นะครับ
ครับมาพูดถึง เอ เอ แล้วเดี๋ยวไปดูไปดูอีกบริษัทหนึ่ง เน็ก นะครับแหมก็มีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับ
อืม โอ้
อืม
Next Next เนี่ยเบรกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับคือ
ครับ
Next ตั้งแต่เบรกทะลุหนึ่งบาทขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ upside ด้านบนถูกเปิดแล้วก็กำลังที่จะเข้าสู่รอบการปรับตัวขึ้นแต่ Next เนี่ยมันมันกำลังชนแนวต้านนะพอดีเลยครับ หนึ่งจุดสี่ห้า เป็นเป็นแนวต้านใหญ่ของตัว Next นะครับก็อาจจะมีการติดได้บ้าง
อืม
แต่ถ้าผ่าน หนึ่งจุดสี่ห้า ได้อีกนะครับคือรอบใหญ่นี้ผมว่า อาจจะไปได้ไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับกำกำลังกลับเข้าสู่รอบการ โมเมนตัมเนี่ยมาดีแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะถ้าผ่าน หนึ่งจุดสี่ห้า ได้ก็ upside เปิดต่อแต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้อาจจะเป็นการย่อสลับนะครับ
ครับอ่ะมาดูหุ้น
อืมครับ
บี ซี พี จี กันหน่อยนะครับนี่ถ้าคุณถามว่าไปต่อได้หรือเปล่าครับ
บี ซี พี จี เนี่ยถ้าให้ระยะเวลานะครับคือเรายังมองไปต่อแต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ย มันย่อสะสมกำลังลงมานะครับก็จังหวะในการย่อรอบนี้นะครับจะอยู่ที่แถวเรน เจ็ดจุดเก้า ถึง แปด บาทนะครับเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ จังหวะย่อตัวเนี่ยเป็นจังหวะซื้อที่ดีนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับผมก็มองภาพใหญ่ตัว บี ซี จี บี ซี พี จี เนี่ยค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกต่อการแกว่งตัวของราคานะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันเห็นการติดแนวต้าน แปดจุดห้า แปดจุดหก เนี่ยตรงนี้ยังไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อสะสมลงมาย่อลงมารับเล่นรอบได้นะครับ เจ็ดจุดเก้า เจ็ดจุดแปด บาทนะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับอืม
อืมครับครับมีนักทุนถามเข้ามาตัวเล็บอ่าเลบบิดนะครับผมทิศทางเป็นไงครับ
แท็บปิด เอ่อ sideway ครับ sideway Rabbit นะครับแนวโน้มในภาพใหญ่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับระยะสั้นถึงกลางยังคงเป็นลักษณะ sideway ก็วางกรอบแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตางนะครับถ้ายังผ่านตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะถอยลงไปทดสอบแนวรับด้านล่าง สามสิบสามถึงยี่สิบหก นะครับดังนั้นเนี่ยตัว Rabbit ก็ ยังให้เล่นด้วยความระมัดระวังไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับมีถามเข้ามาตัวสิรินะครับผมว่า จะไปถึงไหนครับแล้วขอแนวรับแนวต้านหน่อยครับ
ซีรีเนี่ยล่าสุดปิด gap นะครับ gap ใหญ่เลยนะครับที่ หนึ่งจุดห้าหก นะครับในในรอบใหญ่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมว่ารอบนี้ไปได้อีกครับไปได้อีกถามว่าไปแค่ไหนนะครับก็ เอ่อในรอบระยะกลางแนวต้านถัดไปมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับดังนั้นส่วนสิริเนี่ยก็ผมว่ายัง ยังมีระยะทางให้ฟื้นตัวได้ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็แนวต้านด้านบนเราทดสอบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตัวแสนสิริถือว่าใช้ได้นะครับปิดแกป แกปใหญ่นะแกปแกปแกปตรง
อืม
ตรงที่มันเปิดทิ้งไว้เมื่อช่วงเดือนมีนานะครับตอนนี้เนี่ยได้ถูกปิดไปแล้วดังนั้นเนี่ยผมมองว่า
อืมครับ
ตัวแสนสิริก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ครับยังอยู่ที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
เอ พี นะครับ
จริงๆอสังหาช่วงเนี้ยมาดีค่อนข้างมากเลยนะครับก็
โอ้โห อ่าครับ
เอ พี ก็เช่นเดียวกัน เอ พี นี่ก็ปิดแกปในรอบใหญ่นะครับที่ แปดจุดห้าห้า นะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นต่อ นะครับสำหรับตัว เอ พี เนี่ยเอ่อเรามองแนวต้าน สำคัญที่รอทดสอบนะครับจะอยู่ที่บริเวณ เก้า บาทนะครับ ถ้า เอ พี ผ่าน เก้า บาทได้อีกนะครับก็จะเป็นการเปิดอัพไซด์ ไปสู่ระดับถึงบริเวณ สิบ บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย การกลับตัวในรอบใหญ่ของตัว เอ พี เนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คงดูดี ดังนั้นเนี่ยโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยผมว่าก็ยังมีค่อนข้างสูงนะครับก็ไปได้ต่อครับไปได้ต่อแต่ว่า อยากให้เล่นจังหวะย่อตัวมากกว่าถ้าจะไปไล่ราคาแถวนี้อาจจะค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องต้นทุนในการเทรดนะครับ
ครับอีกหุ้นหนึ่งที่ปรับขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ
คือปูนซีเมนต์ไทยหรือ เอส ซี ซี นะครับ แหมไปไปไปได้ต่ออีกไหมครับเนี่ย
ผมว่าไปต่อนะครับเรายัง ยังมองตัวปูนใหญ่เนี่ยเป็นเชิงบวกนะครับเป็นล่าสุดเนี่ยก็ตอกย้ำทิศทางการขึ้นด้วยกัน ทำไฮใหม่ของรอบนะครับก็กลับตัวในรอบใหญ่เช่นเดียวกันนะครับอัพไซด์ยังมีนะครับ แนวต้านถัดไปสำหรับตัวปูนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตรงนั้นเนี่ย จะเป็นด่านรอทดสอบในรอบใหญ่นะครับ ผมว่าก็น่าจะไปได้เรื่อยๆนะสำหรับตัวปูนใหญ่นะครับ แล้วก็ในระหว่างทางอาจจะมีการย่อสลับได้บ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าย่อมาก็น่าสนใจนะครับ ก็ เอ่อทุกครั้งที่พักตัวลงมาเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการขึ้นตีไฮใหม่ก็น่าจะเป็นลักษณะการฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ ยัง อัพไซด์ยังมีนะครับ สองร้อยห้าสิบ สำหรับ เอ่อเป้าหมายการขึ้นรอบนี้ แต่ว่าถ้าเทรนยังดีเราก็มองไกลกว่านั้นนะครับ แต่ว่าขอขอมองไปทีละ step step แล้วกันนะครับ
ครับอืม
ครับ ครับผมผมถามปตทแล้วกันนะครับผมว่าแนวโน้มเป็นไงครับ
ปตทเนี่ยเรามองเป็น sideway นะครับในภาพหลักนะครับระยะสั้นขึ้น
อืม
ขึ้นมาชนแนวต้าน ด้านบนนะครับ สามสิบสามจุดห้า นะครับ ผมมองปตทไม่น่าไปไกลนะ
อืมครับ
ยังไม่ใช่หุ้นที่กลับตัวเป็นขึ้นนะสำหรับตัวปตทนะครับ คือภาพใหญ่ยังเป็น sideway นะครับ ระยะสั้นถึงกลางก็ sideway เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย การขึ้นชนแนวต้านสำหรับตัวปตทเนี่ยมองว่าเป็นจังหวะขายนะครับ
อืมครับ
สามสิบสามจุดห้า สามสิบห้า บาทเนี่ยครับ เป็น เป็นด่านแนวต้าน เป็นจังหวะในการ take profit ที่ดีนะครับ แล้ว เอ่อ ตัวปตทก็รอย่อค่อยเข้าซื้อใหม่นะครับ จุดนี้ จุดที่น่าเข้าซื้อ สำหรับตัวปตทเนี่ยจะอยู่แถวโซน สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาท ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น ด่านในการเข้าเล่นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ มีคุณสุรชัยนะครับถามเข้ามาตัวกัฟนะครับผม อ่าทิศทางเป็นไงครับ
กราฟช่วงนี้ยังคงเป็นลักษณะการพักตัวออกด้านข้างนะครับ sideway ถึง sideway down นะครับ โดยตามหลักในทางเทคนิคนะครับ คือไม่ควรหลุดต่ำกว่าระดับ สี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถ้าหลุด สี่สิบห้า บาทเมื่อไหร่เนี่ย กราฟจะเสียทรงทันที ดังนั้นเนี่ย ก็ย่อตัวมารอบเนี้ยไม่ควรหลุดระดับเก้านะครับ ตอนนี้ก็ย่อมาแถวๆ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า สี่สิบหก นะครับ ก็ สามารถเก็งกำไรได้นะครับ ตรง สี่สิบห้าจุดสองห้า สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วตั้ง stop loss คือหลุด สี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้ายังไม่หลุด สี่สิบห้า บาทเนี่ย ตัวกราฟเนี่ยเรา เรายังมองกลับไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ นะครับ รอบใหญ่เราเรายังมอง ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าแค่ว่าช่วงนี้อาจจะ ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้ว เพราะว่า เอ่อ การขึ้นไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกข้างนะครับ
อืม
ครับ
ก็อย่าหลุด สี่สิบห้า บาทแล้วกันนะครับ
ครับอ่ะมาดูหุ้นรักคุณเท่าฟ้าหน่อยนะครับการบินไทยครับโค้ชบัส
การบินไทยวันนี้พักตัวลงมานะครับ ก็เอ่อเข้าสู่รอบการพักตัวปรับฐานนะครับ อย่างนี้นะครับในการเล่นการบินไทยเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานนะครับว่า ตอนนี้มันจะสร้างฐานที่บริเวณเท่าไหร่ นะครับ ก็เอ่อน่าจะเป็นการพักพักฐานระยะสั้นนะครับ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวปกติในการบินไทยมันจะออกข้างแล้วเด้งขึ้นไปต่อออกข้างแล้วเด้งขึ้นต่อ ตอนนี้เนี่ย เอ่อเริ่มพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เริ่มเป็นลักษณะการชะลอตัวลงมา ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอบการชะลอตัวในครั้งนี้ว่าจะไปพักจบที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแนวรับ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่า เอ่ออยากให้ รอมัน รอมันใกล้จบสำหรับรอบสั้นก่อนนะครับ
อืม
ครับ
ก็ต้องรอดูรอบ การสร้างฐานของมัน
อืม
แล้วถ้ามันเกิดการ break out อะไรเงี้ยค่อยๆ follow buy ตามนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ปล่อยไปก่อนครับ
ครับอ่ะ
ครับ ครับ คุณตะวันถามเข้ามาตัว เอส ซี จี พี นะครับ แนวโน้มทางเทคนิคเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ชอบนะครับ เป็นตัวที่ เล่นเก็งกำไรจังหวะย่อตัวได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ แนวโน้มเป็น sideway up ครับ ล่าสุด เอ่อแตะแนวต้านเมื่อเช้านี้นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็มีแรงขายลงมาตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง นะครับ แท่งเทียนเป็น Shooting Star อาจจะมีการย่อสลับนะครับ มีอยู่ขายทำไรนะครับสำหรับ เอส ซี จี พี นะครับ แล้วก็ย่อลงมาก็ เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ แนวรับแรก สิบแปดจุดหก นะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบแปด บาท แล้วก็สุดท้ายอยู่แถวแถวสิบเจ็ด
อืม
ย่อมารับได้เลยนะครับ ไม่ไม่ค่อยกลัวแล้วครับสำหรับตัวนี้ผมว่าก็เป็นหนึ่งหุ้นที่ trading เล่นรอบที่ดีนะครับ เอ่อไม่แต่ก็ไม่ไม่ได้ให้ run trend ถือยาวนะ เพราะว่า มัน มันมักพอพอมันมันแตะ high ปุ๊บมันมักจะย่อตัวสลับมากกว่านะครับ
อืมครับ
อืมครับ
ครับ มีนักลงทุนถามเข้ามาตัว Home Pro นะครับผม ที่ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบห้า อย่างเนี้ยครับผม รับสักไม้ดีไหมครับ
เอ่อดีครับโปรกำลังกำลังเบรกครับเจ็ดบาทเก้าสิบห้ากำลังเบรกถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ปิดเหนือ เจ็ดจุดแปดห้า ได้เนี่ย จะเป็นสัญญาณการกลับตัวในภาพใหญ่ของตัวโฮมโปรแล้วก็ ผมว่ามีท่าทีที่มีโอกาสที่จะปิดเหนือระดับดังกล่าวด้วยนะครับ ก็กำลังเบรกรอบใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้า pattern เนี่ย ภาพระยะกลางเป็น Cup and Handle นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็น หนึ่ง pattern ในการกลับตัวของตัว Home Pro ดังนั้นเนี่ยก็ Stop Loss จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนเป้าหมายในการขึ้น ก็ถัดไปนะครับ แปดจุดห้า ถึง เก้า บาทนะครับ ตามได้ครับสำหรับตัว Home Pro เบรกแล้วครับ
ครับ
ครับอ่ะ
ครับ ตัว โมโนล่ะครับผม เห็นราคาหุ้นลงมาต่อเนื่องครับผม ถ้าดูเทคนิคแล้วโค้ชบาสมองไงครับ
โมโนเนี่ยราคาอ่อนตัวตั้งแต่หลุดแนวรับ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ ตัวโมโนเนี่ยกลับเข้าสู่รอบการพักตัวปรับฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างทางของการ พักตัวอยู่นะครับ ก็อยากให้รอดูรอบการ สร้างฐานไปก่อนนะครับ ก็ แนวรับถัดไปนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอรอดูรอบการ สร้างฐานในครั้งนี้นะว่าจะโมโนเนี่ยจะไปจบฐานที่เท่าไหร่นะครับ ก็รอไปก่อนครับสำหรับตัวโมโนในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับงั้นขอแนวโน้มของตัวกันกุลหน่อยครับ
กันกุลดีครับ กันกุลนี่ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็ เอ่อล่าสุดเนี่ยกลับมายืน สอง บาทได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ตามรอบ มีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ทิศทางโดยรวมยังคงเป็น เชิงบวกนะครับ ก็ผมมองกันกุลค่อนข้าง เอ่อทิศทางในช่วงนี้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็กลับตัวรอบใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเห็นการขึ้นทำไฮใหม่นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับสำหรับตัวกันกุล สองจุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็อีกทีที่ สองจุดสองหก ผมว่ามีลุ้นทำไฮใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าเอ่อเป็นจังหวะในการ ไม่ไม่ไล่ราคาตามนะครับ ก็ รอจังหวะย่อค่อยเข้านะครับ
อืม
เอ่อ
ครับ
ครับ
แนวรับรอบนี้อยู่ที่บริเวณ สอง บาทนะครับ
ครับขอแนวโน้มของตัวคอมเซเว่นหน่อยครับผมว่าจะไปต่อได้ไหมครับ
คอมเซเว่นอาจจะติดแนวต้านย่อยนะครับที่ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ คือ ตามรอบไปต่อครับ ตามรอบผมว่ามีลุ้นผ่าน เพื่อไปชนไฮใหญ่แถว ยี่สิบแปด นะครับ ก็ เอ่อคอมเซเว่นถ้ารอบนี้ไม่หลุด ยี่สิบสี่ ผมว่าก็ยัง ยังรักษาทรงได้ดี แล้วก็ ย่อมารอบเนี้ยรอบที่ผ่านมาเราก็แนะนำไปด้วยนะครับ แถว ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ ต้นๆเนี่ยนะครับ แกปเนี่ยยังไม่ถูกปิดนะ ยี่สิบสามจุดหก ดังนั้นเนี่ยตัวคอมเซเว่นเนี่ย ถ้าใครมีทุนแถว ยี่สิบสี่ บาทเนี่ย rebound ขึ้นมาอาจจะออกก่อนได้นะครับ แล้วรอย่อซื้อใหม่ นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นถือยาวนะครับ ก็ ก็ได้เช่นเดียวกันไปรอขายแถว ยี่สิบแปด นะครับ ด้านบนนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวคอนเซเว่นนะครับ ก็อยากให้ เอ่อเล่นจังหวะย่อตัวเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ ครับ มีนักลงทุนหลายคนครับ ถามเข้ามาตัว ที ที บี ครับผม โค้ชบาสช่วยด้วยหน่อยครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงฮะ
ที ที บี เนี่ยช่วงนี้พักตัวลงมานะครับ เป็นจังหวะในการเข้า เก็งกำไรที่ดีนะครับ ผมว่าแถวโซนนี้เลยครับ หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ โซนตรงนี้เนี่ยรับเล่นรอบได้นะครับ มีโอกาสที่จะเห็นการ ฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดเก้าห้า ถึง สอง บาทนะครับ ก็ มองว่าเทรนด์ใหญ่ยังโอเคนะ ที ที บี นะครับ การ การย่อตัวมาก็ไม่ ไม่ได้ทำภาพเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ก็ย่อลงมาน่าซื้อด้วยซ้ำนะครับ สำหรับตัว ที ที บี ก็แนะนำแถวโซนแถวนี้ได้เลยนะครับ ก็ใครที่อยากสนใจนะครับ หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดแปดแปด เนี่ยครับ ผมว่ารับได้ก็ไปรอขายที่แนวต้านด้านบนคือ หนึ่งจุดเก้าหก ถึง สอง บาทนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะดูดูบัตรบัตรกรุงไทยหน่อยครับคุณบัส
ตัว อ่าอ่า
เค ทีซี
เคดีซี
นะครับผ่าน สามสิบ บาทขึ้นมาแล้ว อ่า
อ่านะครับ
อ่า
เป็น เป็นสัญญาณที่ดีครับ การ การขึ้นผ่านระดับ สามสิบ สำหรับตัว เค ที ซี ทำให้ อัพไซด์ในระยะสั้นเนี่ยถูกเปิดนะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อ สู่แนวต้านถัดไปเนี่ย สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็พลิกจากไซด์เวย์เป็น sideway up นะครับ
ครับอืม
ครับอ่ามีถามเข้ามาตัว เจ Mart ครับผม
ที่ผ่านก็ดีครับใช้ได้นะครับ ก็ระยะสั้นย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ผมให้แนวรับ สิบ บาทกับ เก้าจุดห้า นะครับ เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ยังไปได้ต่อครับ ทิศทางยัง ยังดูดีนะครับ ก็ตามรอบมีโอกาสที่ได้เห็นการ ฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปคือ สิบเอ็ด บาท แล้วก็ลุ้นทำไฮใหม่นะครับ ก็ดี ดีครับใช้ได้ครับ เอ เจ มา
แล้วก็มีตัวเจ
ครับอืม
เอ็ม ที ด้วยครับ
เหมือนกันครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ ก็ย่อลงมาน่าสนใจนะครับ เจ เอ็ม ที นะครับ สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ โซนแถวเนี้ยรับ รับได้ เจ เอ็ม ที รอบใหญ่ถ้าผ่าน สิบสี่ บาทได้เนี่ย ก็กลับตัวนะครับ จะเปิดอัพไซด์ต่ออีก อีกเยอะเลยนะครับ ผมว่าก็ ก็น่าจะไปได้ไกลด้วยครับ ถ้า ถ้า ถ้าให้ ถ้าให้ประเมินนะครับ สำหรับ สำหรับสองตัวนี้ เพราะว่ามัน มันลงมาค่อนข้างเยอะนะ ตอน ตอนรอบการลงมาเนี่ย ทำให้เวลาเด้งเนี่ย มัน มันมีระยะทางให้เด้งค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ไปได้ต่อครับ รอ เจ เอ็ม ที ก็รอ รอผ่าน สิบสี่ ถ้าผ่าน สิบสี่ ได้ก็ ก็จะยืนยันสัญญาณเชิงบวกต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ สุดท้ายครับโค้ชบาสฝากอ่ามีอะไรฝากนักลงทุนไหมครับ
ก็ช่วงนี้ตลาดถือว่าค่อนข้างดีนะนักลงทุนผมว่า เอ่อ เป็น เป็นจังหวะโอกาสเป็นกลับมาอีกแล้วนะครับ สำหรับตัวดัชนี
ครับ
SET Index รอบนี้ถือ ถือว่าเป็น เป็นใครที่ช่วงนี้ก็เล่นได้นะ พยายามที่จะใส่หุ้นเข้ามาในพอร์ต เพราะว่าผมว่า ผมว่ารอบนี้ตัว SET Index เนี่ย มัน มัน มันอยู่ในช่วงการขึ้น แล้วการขึ้นมันยังไม่จบนะครับ ยังไปได้ต่อ ก็สัญญาณทางเทคนิคยังดูดีถ้าใครตก ใครไม่ทันก็เดี๋ยวรอย่อนะครับ ย่อมาก็กล้าซื้อหน่อยนะครับ แล้วก็เรายังมอง พันสี่ร้อย นะ เรายังมอง พันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าระหว่างทางอาจจะมีการย่อสลับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่ว่า ตอนนี้พันสี่ยังเป็นด่านรอทดสอบอยู่ ยกเว้นมันจะเกิดการกลับตัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแจ้งตอนนี้ยังยังไม่เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า
อืม
ก็มีลุ้นที่ จะเป็นปลายปีเนี่ยผมว่าผมว่า SET Index น่าจะน่าจะน่าจะทรงดูดีอย่างนี้ไปไปอีกสักระยะหนึ่งเลยครับ
ครับได้ครับวันวันนี้ขอบคุณโคบานะมากนะครับ
อืมครับได้
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ